สวัสดีครับ วันนี้ทิดจ่อย จับงูเขียวได้ครับ ในห้องน้ำข้างล่าง เป็นงูเขียวพระอินทร์ครับ ศึกษามาแล้ว เป็นงูที่ไม่มีพิษ ถึงไม่มีพิษก็จริงครับ แต่ด้วยความที่ เป็นคนกับงูนี่แหละครับ มันมักจะไม่ค่อยถูกกันครับ ก็เลยต้องระวัดระมัดระวังกันหน่อย แต่ดูจากพฤติกรรมของบอดี้การ์ดครับ นางได้กลิ่นของงูแล้วแหละ ออกมาจากถุงแล้ว สะดุ้งโยงเลยครับ <laughs> สาวแสบตกใจสุดขีดเลยครับ เมื่องู มันจะเอ่อคล้ายๆว่าเลื้อยไปตามซอกดินที่แตกครับ มาใกล้ เมื่อมาใกล้ตัวสาวแสบเข้ามันก็ตกใจครับ <laughs>